ลูกไส่เทวดากาไปใส่แล้วปัะเนี่ยไม่ลรมหิวเข่าละละครับเนี่ยโอ้ยอยู่ใกล้กับบ่อใครกูพ่อจะดังเนาะมา,มากใกล้ๆนะครับแม่ยโอ้ยอันนี้ใส่ได้โอ้ยใส่ยังอีกเมื่อเช้าก็ใส่ซักผ้าว่าหันจะใส่ล่างถ้วยสดใส่ยังอีกบ่ะเนี้โอ้ยใส่เรื่องที่สามเร่องเดียวนึงอันนั้นพอจมเดี๋ยวประธานได้แถาแม่จะกินตำห้องไหมมันสวยแล้วได้หิวขเขนะ่าแล้วนี่ย อันประขอหพุงใหญ่ปะอ๋อพุงใหญ่เขามาจับแก้มกับพ่อหละตมนกินรวยสีดาน้องว่านี้ใหย่นี่แล้วแหงขี่ที่ยุบไดขี่กับ<ร>พวกไห,หม้ากินโอ้จอยจมาับปองมันสิบาล้มาขอบอนถ้าเราผูใหญ่บอจริงมั้หาแม่แ่จะพาไปอบผห่รองเดมเห็นไหมที่หาสีดแดง,ง,งโอ้บ่คือดอกใหยนี่ขีที่บดได้ขี่กับพวกไหม้ากินมาขออียังกับพวกเคยไลยเอินแม่ดีกว่ว มุไปเนี่ยแค่เเียว้่หาแล้วขี่ที่ตองไหนที่แม่พาไปนี่แหละแ้่หันขีดที่ไตเนาะมุงแกนเดียวก็่หายลูกกูเนาะแม่จะแพ้วมหาสิแตงเนี่ถอดแล้วกรไดะมึงมันจะพาไปแล้วมึงว่หายเนะวกแซับยังพ mm ูด hmm. ย like. yeah, şey> em. yeah, so ัง่างกูทอออย่นีเ eh ป็นขอสัตว์เห็นีก็จะมุ่งซึ่งแพตเนี่ย ช้นแม่ชิ้นแม่เขาเรยกเสียงหมาดเงลามแล้วรักหล่อหล่อไม่มาเอายายลูกชายของม่ของมึงเจ้าขึ้น่าห้ยขี้ที่ตายใช่เจ้ากัเท้าได้ไหมเจ้าสิเพงไมเห็นงูเห็นมังคติเจ้าสิไปฟังเจ้าติหันใจถ้าเหงือกคือป่านี่บอกอยหันป่าเนี่ยเปยังเงี้ยหน่อยพอดิ ลูกนึงซ้ำบาทนะขายแล้วไปยังเขาซื้อตลาดไม่หาบาทนด้ไหมจะเสียแพงว่าหาเไม่ใมุนดิโอ้ยมันก็หายกูว่าน้ำแน่เอาว่าวกันแม่ของบริษัทตากเจ้าได้เว้ยกระโพกกระโพกไปมากเสียมเด้หนิเสียมก็เสียมก็พูดได้เป็นยังไปยังบักนุ่งนี่หายไปก็ได้ดอกมันเป็นยังหัวกูปลูกไป เอาผัวเจ้าก็ตายได้ไหมเจ้าสิข้อนี่สันน่ะตายแล้วนะกูร้อยบอกมึงตายน้ำผัวกูบอกให้ใครกินกูแล้วโดนผัวกูโยยยยยยนยยยลยดนเจ้ากยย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 ยายายยยยายย้ยยยยหยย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 ย้ยยยยนยยนยยยยยยกยยยัยยากยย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 ท่ยยยยเจ้ายยยย่เย็ยบุญสักยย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 มยยให้ไยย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 ยดไปยยาย ซื <c oughs> <m> ้อบ <m> ่หล mm ่ะแม่เอ่ออกมามีของดีอยู่ที่หล่ะเฮาปวดแข้งปวดขากูจิกแจงสี่ยามากวนมาเวียนกูได้หมากเสียมด้ไก่หายเว้ยบ่หายมหมบ่บ่อาจารย์ลูกเราบ่เงินยหายลูกเราเอานี่แหละได้บ่บ่เบิ่งดีดีดีที่ไปเน่ยฮะดีที่ไปใหนเจ้าไปแล้วมังเกิลนึงอีที่ได้บ่ได้แล้วพอได้ขอดฟอกบ่ทำไมเอ๊อยจิกกันยุเขาได้เนี่ย หมักเสียงผู้ทใชจะกบาจะน้อแต่พ้เนี่ยอันเช้าน่อยมันจะบางพุ่นโคนาคุณเป็นคจะาคุณเป็นเจ้าของเลยเอาแต่โอ้ยขอโทษอันได้บ่หมูงจีจีบะจีเออโอ้ยโอยโอ้อโอ้ย้ยโอ้ยโอยยโออ้มโนเยอเยออโอ้อ้ยยโอ้ยอ้ย้ยอยโยเอาเยเอยโออ้เออยอ นั้นแหะนั่นแหะเลยแม่เออเอานีเลยว่ออาแม่ของพ่อเขาหรอพ่อคนปลูกอฮ้ยผัวเราปลูกผัวไรตายละอันใหญ่กับคนเด้เอใหญ่เงี้เง้ยแลแต่ชุดสีไปห,หันทอปยยไปจะแสทีทอโอส<ด>ีบีบอกว่ายางมัด้แมไปลดไปกระซางแหลบะบอมมันบอกฮงปูกบอกฮงแม่ป,ป่ากูเจ้าชสีเอาเรียวเนาะไ้ยาฟี